สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ 24 พฤศจิกายน 2568 ครับ 18 นาฬิกามาแจ้งข่าว 8 ข่าวให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับรู้รับทราบนะครับ ข่าวที่ 1 ครับ สถานการณ์น้ำทางด้านภาคใต้ น้ำกำลังสูงขึ้นสูงขึ้นตามลำดับนะครับ โดยเฉพาะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา วันนี้ก็มีรายงานข่าวทางสื่อต่างๆ บอกว่าระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆ และมีหลายจังหวัดกำลังได้รับผลกระทบจากฝนตก หนักฝนตกสะสม แล้วก็ทำให้หลายพื้นที่น้ำท่วมนะครับ นายกรัฐมนตรียอมรับว่าสงขลาน่าห่วง น้ำไหลเข้าพื้นที่เพิ่ม เร่งช่วยประชาชนติดค้าง และ 24 พฤศจิกายนลงนามแต่งตั้งร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร เป็นผู้อำนวยการศูนย์บริหารจัดการน้ำ ในสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติ และเป็นผู้ดำเนินการ บริหารจัดการช่วยประชาชนนะครับ โดยวันนี้วันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 นะครับ นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะประธานกรรมการคณะกรรมการอำนวยการและบริหารสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ได้ลงนามจัดตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำในสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติ โดยมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้อำนวยการศูนย์ เพื่อกำกับดูแลบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กับการบริหารจัดการน้ำ ช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์ภัยพิบัติได้อย่างทันที ครอบคลุมและมีประสิทธิภาพมากขึ้น อันนี้ก็เป็นข่าวที่ 1นำมาบอกมากล่าวครับ ทางด้านภาคใต้ครับ ขึ้นไปทางด้านภาคเหนือครับ ข่าวที่ 2 การช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนลำไย 8 จังหวัดภาคเหนือนะครับ ไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน 10 ไร่สูงสุด 10,000 บาท เริ่มสมัครเข้าร่วมโครงการพรุ่งนี้ วันแรกครับ 25 พฤศจิกายน 2568 จนถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2568 ณ สำนักงานเกษตรอำเภอหรือที่อื่นๆ ตามที่กำหนดนะครับ ซึ่งเกษตรกรจะต้อง สมัครและลงลายมือชื่อด้วยตนเองเท่านั้นนะครับ และเมื่อสมัครแล้วและทำตามเงื่อนไขแล้ว ธนาคารธกส.จะเป็นผู้โอนเงินเข้าบัญชีของเกษตรกรโดยตรงตามบัญชีที่แจ้งไว้ และเป็นไปตามสิทธิที่ได้รับไม่เกิน 10 ไร่ ไร่ละ 1,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 10,000 ประมาณกลางเดือนธันวาคมเริ่มโอนเงินนะครับ 8 จังหวัด ที่ปลูกลำไยภาคเหนือนะครับ อย่าลืมไปสมัครเข้าร่วมโครงการเริ่มพรุ่งนี้ 25 พฤศจิกายน 2568 นะครับ และหมดเขตภายในไม่เกิน 10 ธันวาคม 2568 8 จังหวัดก็ได้แก่เชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ พะเยา น่าน และจังหวัดตากนะครับ แล้วก็ จะต้องตัดแต่งทรงพุ่ม ช่อผล ฟื้นฟูสวนลำไยตามขั้นตอนตามเกณฑ์และผ่านการตรวจสอบนะครับ เมื่อผ่าน การตรวจสอบตามขั้นตอนแล้วก็จึงจะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีต่อไป ซึ่งจะโอนประมาณกลางเดือนธันวาคม 2568 นะครับธกส.จะโอนเข้าบัญชีให้นะครับ อันนี้เป็นข่าวที่2นำมาบอกพี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไยภาคเหนือนะครับพันธุ์ที่เข้าร่วมโครงการได้แก่พันธุ์อีดอ พันธุ์สีชมพูพันธุ์พวงทองและพันธุ์เบี้ยวเขียวนะครับเป็นลำไยที่ให้ผลผลิตแล้ว5 ถึง 25 ปีนะครับ ข่าวที่3ครับชาวไร่อ้อย จะได้รับการโอนเงินช่วยค่าตัดอ้อยสดของฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ31 บาทต่อตัน มีข่าวจากเพจโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยระบุว่า จะเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีธกส.ให้เกษตรกรชาวไร่อ้อย27 พฤศจิกายน 2568 ครับอันนี้ก็เป็นข่าวดีของพี่น้องชาวไร่อ้อยครับอันนี้ข่าวที่3นำมาบอกมากล่าวกันครับ ข่าวที่4ครับเกี่ยวกับการลดพื้นที่ปลูกข้าวนาปรังนะครับ1 ล้านไร่รัฐสนับสนุนไร่ละ 2,000 ครัวเรือนและไม่เกิน10 ไร่สูงสุด 20,000 บาทอันนี้รัฐจะลดพื้นที่ปลูกข้าวนาปรัง ประมาณ1 ล้านไร่นะครับก็คือหลังฤดูกาล เก็บเกี่ยวข้าวนาปีเสร็จก็จะมีพี่น้องปลูกข้าวนาปัง นี่แหละใครที่เข้าร่วมโครงการก็ จะมีหลายครัวเรือนอยู่นะครับเข้าร่วมโครงการแต่รัฐบาลมี สนับสนุนประมาณไม่เกิน1 ล้านไร่นะครับ ครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการจะได้ไร่ละ 2,000 ไม่เกิน10 ไร่ 20,000 บาทเพื่อปลูกพืชเศรษฐกิจชนิดอื่นตามที่ตลาดต้องการนะครับแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ยังไม่ได้เข้าครม.อนุมัตินะครับ มีการประชุมนบข.ไปแล้วเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 68 และที่ประชุมนบข.ได้มอบหมายให้กระทรวงเกษตรไปทำรายละเอียด พอทำรายละเอียดแล้วต้องนำเข้าที่ประชุมนบข.อีกรอบพอผ่านการประชุมนบข.อีกรอบจึงจะมีการเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีตามขั้นตอนก่อน งานนี้จึงจะเกิดขึ้นนะครับ ข่าวที่ 5 ครับคนละครึ่งพลัสเฟส2รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายเอกนิติทันประภาสระบุว่ามีแน่ขณะนี้กระทรวงการคลังกำลังเร่งดำเนินการในรายละเอียดต่างๆอยู่ในด้านงบประมาณในด้านสิทธิ์ ต่างๆกำลัง ทำรายละเอียดอยู่นะครับคาดว่าจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.อนุมัติในเดือนธันวาคม 68 และผู้ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส2จะเริ่มใช้สิทธิ์มกราคม 69 และคนได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส1อยู่แล้ว ก็จะได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส2ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องรอฟังข่าวกันต่อไปว่าเดือนธันวาคมนี้จะเข้าที่ประชุมครม.ทันก่อนยุบสภาหรือไม่นะครับเพราะว่าช่วงนี้มีกระแสยุบสภามาแรงมากครับ ข่าวต่อไปครับข่าวที่ 6 ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลได้มีข้อสั่งการให้กระทรวงการคลังได้เร่งดำเนินการนะครับถ้ากระทรวงการคลังสามารถเร่งดำเนินการได้ทันตามข้อสั่งการของ นายกรัฐมนตรีก็คาดว่าจะเห็นการเสนอเข้าที่ประชุมครม.ในเดือนธันวาคมส่วนจะเปิดลงทะเบียนในเดือนธันวาคมหรือมกราคม69ก็ต้องรอดูว่ากระทรวงการคลังสามารถเร่งดำเนินการ ทันตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีหรือเปล่านะครับ คือเรื่องที่จะมีการเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและเรื่องใดที่จะ ใช้งบประมาณด้วยนี่จะต้องเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก่อนยุบสภาเพราะนั้น ก็มาดูกระทรวงการคลังจะเร่งทำเรื่อง ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เสนอเข้าที่ประชุมครม.ทันก่อนยุบสภาหรือไม่ครับ25 พฤศจิกายนนี่ตามปกติทุกวันอังคารจะมีการประชุมครม.นะครับ ก็มาจับตามองเรื่องเน็ตคนละครึ่งจะมีไหมในการเสนอเข้าที่ประชุมครม.สำหรับผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ก่อนหน้านี้กสทช.บอกว่าจะเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะและก็ ให้คนที่ได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยได้ใช้เน็ตอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง 40 จิกะไบต์ ต่อเดือนและก็ความเร็วสูงราคา160 บาทต่อเดือนจะให้ใช้3รอบบิน อันนี้เพื่อให้ผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเข้าถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆในราคาที่เป็นธรรมนะครับก็ต้องมาดูว่าอันนี้ก็พูดกันมาหลายสัปดาห์แล้วก็ยังไม่เข้าครม.สักทีพรุ่งนี้ 25 พฤศจิกายนมีการประชุมครม.จะเข้าหรือไม่เข้าที่ประชุมครม.ก็ต้องจับตามองดูเรื่องนี้กันต่อไปครับอันนี้เป็นข่าวที่ 7 เรื่องที่ 7 นะครับเรื่องที่ 8 ครับข่าวการเมืองบ้างครับข่าวนี้มาจากเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวลงข่าววันนี้เราก็หยิบยกมาอ่านให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังโดยเพจสรยุทธสุทัศนจินดาบอกว่า จุลพันธ์ รับเท้ง ขอเพื่อไทยยื่นซักฟอกหลังรัฐธรรมนูญ ผ่านวาระ3แต่ไม่ได้ข้อสรุปย้ำ พรรคเพื่อไทยเดินหน้าตรวจสอบรัฐบาลแน่บอกไม่แปลกใจ3แคนดิเดตพรรคประชาชน ส่วนพรรคเพื่อไทยเตรียมเปิดชื่อ3แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยธันวาคมนี้ เชื่อมีจุดแข็งเดินหน้าสู่ ชัยชนะในการเลือกตั้งและเป็นรัฐบาลได้อันนี้เป็นข่าวที่เพจสรยุทธสุทัศนจินดาลงข่าวนะครับก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมที่จะอ่านให้ฟังเล็กน้อยนะครับก็คือวันที่ 24 พฤศจิกายนวันนี้นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ ถึงกรณีที่นายณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิ หรือว่าเท้งนะครับหัวหน้าพรรคประชาชนกล่าวเป็นในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอถึงการคุยกับพรรคเพื่อไทยขอให้ชะลอยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเพื่อให้แก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านวาระ3ก่อน โดยยอมรับว่ามีการร้องขอแบบนั้นจริง พรรคเพื่อไทยยืนยันในเรื่องจุดยืนว่าจะเดินหน้าตรวจสอบรัฐบาลแต่พรรคประชาชนได้ร้องขอให้ชะลอเพื่อการลงมติการแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระ3แต่ยังไม่มีข้อตัดสินใจโดยหลังจากนี้ก่อนเปิดสมัยประชุมสภาจะติดต่อประสานงานพูดคุยกับนายณัฐพงษ์เพื่อสรุปทิศทางและการดำเนินการอีกครั้งนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นที่เรื่องจับเป็นเรื่องที่น่าจับตามองนะครับถ้าหากว่า พรรคเพื่อไทยนะครับจะเป็นแกนนำในการ ยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจต่อประธานรัฐสภาคือเขาจะเปิด ประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันที่ 12 ธันวาคมนี้นะครับเปิดสมัยประชุมถ้าพรรคเพื่อไทยยื่นวันที่ 12 เลยนี่ นะครับ ก็จะทำให้นายกอนุทินชาญวีรกูลนี่ ไม่สามารถยุบสภาได้ก็จะต้องมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจกันแต่ถ้าเกิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่นอนครับ นายกอนุทินชาญวีรกูลนี่ก็มีความกังวลเรื่อง เสียงสสที่สนับสนุน จะยกมือแล้วเนี่ยจะแพ้ในการโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะฉะนั้น ยิ่งใกล้วันที่ 12 ธันวาคมเข้าไปทุกขณะก็ยิ่งจับตามองข่าว คือถ้า พรรคเพื่อไทยบอกว่าจะยื่นวันที่ 12 แน่ พอถึงวันที่ 12 นายกอนุทินชาญวีรกูลจำเป็นจะต้องยุบสภาทันที เพราะอะไรครับเพราะถ้าขืนให้พรรคเพื่อไทยยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจจนไปถึงประธานรัฐสภานะครับ นายอนุทินชาญวีรกูลจะมีโอกาสแพ้โหวตในการเมื่ออภิปรายไม่ไว้วางใจแล้ว ในตอนลงมติ ในตอนลงมติไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจนั้นนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีมีโอกาสที่จะ แพ้ คือรัฐบาลจะแพ้โหวตพอรัฐบาลจะแพ้โหวตเนี่ยจะเกิดความเสียหายมากเพราะนั้นนายอนุทินจะต้องชิงยุบสภาก่อนพรรคเพื่อไทยจะยื่นนะครับ ก็แนวโน้มมันจะเป็นอย่างนั้นแต่อย่างไรก็ตามเรื่องยื่นหรือไม่ยื่นนั้น วันนี้ก็มีข่าวบอกว่า นายณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชน ก็ บอกว่าได้มีการพูดคุยกับพรรคเพื่อไทยขอให้ชะลอการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจไว้ก่อน เพื่อให้ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านวาระ3โดยสภาผู้แทนราษฎรก่อน หลังจากนั้นพรรคเพื่อไทยจึงยื่นทำนองนี้นะครับซึ่งพรรคเพื่อไทยก็บอกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องนี้ คือยอมรับว่าพรรคประชาชนได้พูดคุยเรื่องนี้จริงแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องนี้และพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าจะเดินหน้าตรวจสอบรัฐบาล อย่างแน่นอนนะครับ ทั้งหมดคือ8ข่าว 18 นาฬิกา 24 พฤศจิกายน 2568 นำมาบอกมากล่าวกันครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ